เบิ่งออกบ่ค่ะส่ำนี้ว่าเป็นอิหยัง <laughs> Copper dev ak channel ค่ะ นี่ผู้รับเหมา เอ่อ เฮ็ดอ่างเพิ่นกำลังเทปูนอยู่ค่ะ ส่วนเราก็สร้างน้ำตก เราก็สิมาเฮ็ดน้ำตกให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ลูกค้าเพิ่นเป็นลูกค้าจาก อ่า ที่เราเฮ็ดอยู่ปางช้างน่ะค่ะ พอดีเพิ่น เอ่อ รู้จักกันเนาะค่ะ เพิ่นเป็นหมู่กัน เพิ่นก็เลยกำลังเฮ็ดรีสอร์ทอยู่ค่ะ เฮ็ดห้องพักนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยสิเฮ็ดตกแต่งไปพร้อมนะคะ ทำบ่อ ทำน้ำตก เราก็เลยสิมาเฮ็ดน้ำตกให้เพิ่น ในช่างก็กำลังวัดพื้นที่ นี่ค่ะตามแบบ ยาวเจ็ดเมตร จากหน้าไปหลังก็ประมาณสองค่ะ แล้วก็สูงประมาณเมตรแปดสิบนี่ล่ะค่ะ บ่สูงหลายเน้นเอายาวเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เราก็สิมาเบิ่งพื้นที่ที่สิเทพื้นไว้ เพราะว่าเทพื้นต่อจากขอบบ่อไปเลย แต่ว่าให้ช่างเฮ็ดบ่อน่ะเพิ่นเฮ็ดงานเรียบร้อยไปก่อนนะคะ อ้อ สวนมะพร้าว บรรยากาศอยู่นี่ก็ดีคือกันค่ะนี่ อยู่เกาะนี่ดีอย่างหนึ่งนะคะ เพิ่นยังมีคนพื้นที่ มีแบบว่ามีชาวบ้านคือจั่งเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ยังบ่ทันเป็นที่แบบว่าเป็นเศรษฐกิจหลายจั่งซี้เนาะ แต่ว่านักท่องเที่ยวหลายคักค่ะ หลายแรง อันนี้เพิ่นก็กำลังสร้างเป็น เอ่อ ห้องพักค่ะ ยังได้หลังหนึ่งอยู่ แต่ว่าอาจจะ บ่ บ่แน่ใจว่าเพิ่นเฮ็ดหลายหลังส่ำใด แต่ว่าก็สิขึ้นอีกเรื่อยเรื่อยอะค่ะ ประมาณนี้ล่ะ ทุกคนมันยังเป็นป่าสูงเป็นอิหยังอยู่ค่ะ เป็นสวนเป็นหยังนำเนาะ บรรยากาศก็เลยค่อนข้างที่สิดีนะคะ อยู่เกาะพะงันแนะนำว่าสำหรับผู้ใดมักท่องเที่ยวแบบว่า local เกาะก็น่าจะประมาณนี้อะค่ะ ส่วนเกาะเต่ายังบ่ทันได้ข้ามไปเบิ่งนะคะ ก็อยู่ใกล้กันบ่ห่างกันหลาย แต่ว่า เอ่อ ลูกค้าที่สิเฮ็ดน้ำตกเพิ่นก็ติดต่อไปอยู่ แต่ว่านี่เราต้องเคลียร์อยู่นี่ให้มันแล้วก่อน เพราะว่างานก็เริ่มมาหลาย ทาง อั่น มิสเตอร์ คริสโตเฟอร์เพิ่นก็ติดต่อมาอีกอยู่ แต่ว่าก็ต้องแล้วจากนี้ไปอีกอยู่ค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งไปเรื่อยเรื่อย สมุยก็ ก็ยังสิได้ข้ามไป แต่ว่าพอดี อั่น ลูกค้าเพิ่นรู้จักกัน เพิ่นก็เลยแทรกคิวให้กันก่อนว่า เออ เฮ็ด เฮ็ดอยู่นี่ให้เพิ่นแล้วก่อนค่อยสิได้ข้ามไปสมุย สมุยก็เตรียมขึ้นแล้วค่ะ อยู่หั้นก็ใหญ่แรง บ่รู้ว่า อั่น ปางช้างอยู่สมุยนะคะ Heaven น่ะค่ะ Elephant Heaven อิหยังเกาะรึอ้าย สมุย Elephant Heaven
สมุย Elephant Heaven
สมุย Elephant Heaven ค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าไปพู้นก็ผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี ช้างมักช้างก็สิได้เห็นไปนำกัน เพราะว่าหนูน่ะมักช้างหลายค่ะ ก็สิปักหมุดไว้ให้เพิ่นว่าเทประมาณใด ฮอดใดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ช่างเราก็ ช่วงนี้หลังจากที่ฝนออกไปพายุเข้าประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบ่อ้ายมื้อนี้
ฮะ
ยี่สิบสามบ่
อะไร
มื้อนี้
เนี่ยยี่สิบสี่
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วบ่
เป็นบอกถึงยี่สามยี่สิบสี่ติดฟูมูลเหรอ
จ้าถ้ายี่สิบสี่ก็ full moon ตั่วซั้น มันสิมีงาน full moon party อยู่เกาะพะงันที่ว่าเป็นขึ้นชื่อนะคะ พวกหนูก็ไปมารอบหนึ่งแล้ว คนหลายแรง
ไอ้ตรงนู้นเทเทได้เขาที่เทกว้าง
ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่นี่ล่ะค่ะ
กว้างเมตรห้าสิบเมตร
ประมาณนี้กุมภานะคะ
ครับ
เดือนกุมภาพันธ์
ก็ได้
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณนี้
อ่าที่วัดจากตรงนั้นคนไหนครับอ๋อวัดจากตรงนั้นเจ็ดเซนเออเจ็ดเมตรเจ็ดเมตรเจ็ดเจ็ดเมตร
สองศูนย์สองสี่ ยังกำลัง ก็กำลังเคลียร์ เคลียร์ให้ผู้รับเหมาเพิ่นเทพื้นไว้ให้ค่ะ เดี๋ยวเพราะว่าเราดัดเหล็กมาฝากเหล็ก พอดีเจ้าของเพิ่นโทรมามื้อเช้านี้ว่าช่างเพิ่นสิอั่น
เหล็ก
เทพื้นแล้วรถปูนเข้าแต่ฝากเหล็กไว้ให้แหน่
เหล็กนี่จะวางอย่างนี้ครับเหล็ก เหล็กจะวางไว้ อย่างนี้
เดี๋ยวเรากลับไปหน้างานเราก่อน เพราะว่าวันนี้พี่เขาก็น่าจะเทอ่างไม่เสร็จนะคะ
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาดูอีก เพราะว่าพี่เขาบอกว่าจะเท น่าจะเทให้ประมาณช่วงบ่าย เราต้องเทพื้นไว้กันบล็อกน้ำ แล้วก็ให้น้ำมันไหลลงกลับมาคลองเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ copper dev ak channel ค่ะ งานเชื่อมโครงใกล้เสร็จแล้ว อันนี้เป็นน้ำตกเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมจากตัวใหญ่มากอะ สิเหลือไล่มัดเก็บตะข่ายตรงที่เพิ่นเชื่อมเพิ่มอีกนิดนึง เสร็จแล้วก็เตรียมใส่ปูน มื้ออื่นน่าจะได้ปั้นค่ะ มื้อนี้งานพวกฉาบผิวหน้าแรกมัดตะข่ายก็น่าจะเสร็จ พยายามให้เสร็จมื้อนี้ค่ะ เพราะว่า เอ่อ งานจ่อคิวเพียบอีก
เอาตะไคร้มาคล้องหูนี้เลย
สองสามคิวล่ะค่ะเดี๋ยวสิบ่ทันลูกค้าเพิ่นเนาะ
ประมาณจักสองข้อมือนี่เด้อ ครับมาเอามามัดเลยนี่
อันนี้
นี่พอยังครับ
สูงประมาณสี่เมตรกว่าค่ะ แต่ว่าเราบ่ได้ไล่จาก
สองอันเอาทบด้วยกัน
ฐานหินแท้เลยเนาะ ก็หินแท้เพิ่นจะยกสูงขึ้นประมาณ
ประมาณจักสองคืบสามคืบ
ห้าสิบเซนนี่ล่ะค่ะ น้ำ น้ำตกลูกนี้จะไหลออกสองทางค่ะ ทางข้างหน้าแล้วก็ทางหลังเนาะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเบิ่งได้รอบทิศค่ะ เดี๋ยวรอให้ช่างเพิ่น เชื่อมนี้ให้เสร็จก่อนเนาะค่ะ เหล็กผ่าขาดเทื่อหนึ่งแล้วก็ ปี้นลงคลองเทื่อหนึ่งแล้วเดะค่ะนี่ ตกลงไปในคลองน้ำ หัวกันเกือบเหี่ยวเหี่ยค่ะ ทางนี้น้ำก็คือจะไหล จุดเดียวเลยนะคะ แบบว่า ตกลงมาเลย บ่ได้อาบกับ หินทาง ทางหน้า ส่วน ฝั่งตรงกันข้ามพู้นสิเป็นสเต็ปสเต็ปลงไปค่ะ แต่ว่าหม้องนี้ก็คือ น้ำกระโดดลงบ่อไปเลยค่ะ โอ้ ลมดีคักมื้อนี้ แต่ว่าก็แดดคักคือกัน เมื่อวานนี้แปลกค่ะ แดดแรงคัก ลมเย็นคัก แต่ว่ายามมื้อแลงมีแบบฝนหยดลงเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ด ประมาณห้านาทีนี่ล่ะค่ะ แล้วก็หายไป งานฉาบปูนชั้นแรกก็ เดี๋ยวมันได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะแต่หนูจะไล่เก็บตรงไหนที่ยังไม่ได้ใส่ข้างบน ส่วนช่างวันนี้แกก็จะเริ่มปั้นลายนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าแกจะเอาลายไหน แต่ว่าทางเจ้าของงานบอกว่า เอ่อ อยากให้ลายมันแตกต่างหรือว่ามัน มันโดดออกจากตัวหลักที่ทำไปแล้วนะคะ แดดร้อนนะคะวันนี้แต่ว่ามีลมเย็นๆเริ่มด้วยจุดที่ยากที่สุด เราเป็นช่วงอัน อ่า ช่วงมันเป็นคือจั่งเพดานจั่งซี้เนาะ สู้กับแรงอันโน้มถ่วงของโลกเลยนะคะ พู้นบัดสิว่าหนูเว้าไปทั่วอีกแล้วติเนาะ
ที่สำคัญอย่ารด
บ่แม่นเดะ
รดน้ำให้มันเปียกหลาย
อืม
อันนี้สูบเคล็ดจะไม่รับ
อันนี้ฉาบ ฉาบปูน เออ ฉีกแล้วไอ้ ฉีกแล้ว ทันบ่ ทันบ่ ทันบ่
เห็นคาตาเลยใช่ไหม
ช่วงอัน เอ้า เสียงแมวบ่อ้าย เสียงแมวหรือเสียงเด็กน้อยไห้
ไม่รู้ หูบดีเลย
<laughs> หูอื้อไปแล้วติงานยาก อัน ฉาบหน้าแรกนั่นเราฉาบจากข้างในเด้อค่ะ เราเข้าไปฉาบทางใน เพราะฉะนั้นพื้นผิวมันก็สิเป็นจั่งซี้ ถ้าเราฉาบจากทางนอกมันสิเป็นแบบนี้ค่ะ ชั้นแรก มันสิบ่เหลียวเห็นตาข่าย เป็นหยังถึงเข้าไปฉาบทางในติค่ะ เพราะว่า
แรงโน้มถ่วงโลก
นี่มันแหงนจั่งซี้
นี่นะครับ
มันเป็นแหงนจั่งซี้ มันเฮ็ดงานยาก มันหลุด มันจับใส่ตาข่ายยาก เราก็เลยไปจับจากข้างใน บัดนี้ปั้นผิวหินเราก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ เราก็จำเป็นต้องได้ปั้นข้างนอก เพราะว่าผู้ใดสิไปปั้นลายเอาข้างในเนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ
เสียงแมวฆ่ากัน
เสียงเด็กน้อยไห้บ่
บ่มันเสียงเครื่องบ่
จั่งว่า เสียงคือแมว เสียงคือเลื่อยเครื่อง เสียงคือ อั่น เด็กน้อยไห้ อันนี้ทางเทิงนี้ที่เป็นลักษณะของผนังจั่งซี้ก็ขึ้นได้ง่ายล่ะค่ะนี่ บัดนี้ช่วงแบบนี้น่ะ เรารดน้ำเปียกบ่ได้เดะค่ะ เพราะว่า อั่น ถ้าเปียกแล้วคือหลุดเลยเนาะ
แล้วมันจืด
นี่เราก็กะว่าอาศัยว่าแบบแปะเข้าไปแล้วแบบอยู่ติ๊กเลยจั่งซี้เนาะค่ะ มื้อนี้งานหนูก็ไล่เก็บตาข่ายเทิงเทิงแล้วก็ฉาบปูนหน้าแรกหม้องใดที่ยังบ่ทันได้เต็มน่ะค่ะ ให้ช่างเพิ่นไล่ปั้นงานไปก่อน เวลาปั้นลายเราก็ไล่จากทางเทิงมาก่อนเนาะค่ะ จั่งสิบ่ได้เหี่ยอะลังอะลาดใส่หมู่ เฮ้อ นึกว่าช่างเพิ่นสิพาเฮ็ดลายใดเพิ่นยังมักลายนี้อยู่ค่ะ เพิ่นพาเฮ็ดลาย อั่น ที่อยู่นี่เลยก็ใกล้เคียงกันแต่ว่ารูปแบบอาจ
นี่คนดังแต่เมียมึงรู้จัก ยืมเงินกูเอง
ลายนี้ก็ได้ขูดเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ว่าอาจจะขูดไม่เยอะไม่แยะเท่าไหร่ ก็เยอะอยู่ <laughs> แล้วจะพูดทำไม
นั่นแหละ เยอะไม่เยอะ ลากลากเลย
เนื้องานปั้นก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ปั้นตรงนี้เสร็จเดินท่ออะไรไปเสร็จก็เฮ็ด เฮ็ดอิหยังต่อเธอ แล้วนี่แล้ว
อันนี้วะ
อือ
ไปทำทัน
อ๋อ เฮ็ดลำธารก่อน เฮ็ดลำธารเสร็จแล้วก็ค่อยได้ไปเฮ็ด อั่น ให้เพิ่นอยู่พู้นเนาะ หรือว่าเธอสิไปเชื่อมโครงไว้ให้เขามัดตาข่ายก่อนบ่ เพราะงานมัดตาข่ายมันช้านะคะ เอามื้อนี้การปั้นลายก็คลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ปั้นลายก็น่าสิไปหลายแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นเบิ่งปั้นลายแบบใกล้ใกล้ชิดชิดเนาะ มื้อนี้ก็เอาทรงไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ